9 มัจจุมารตอน หักเล่ห์ชิงอุบาย ศพตายซากพิษถอนนิ้วมือออกเหวี่ยงซากศพโลงที่ข้างทางกระโดดกลับมาข้างกายหลวงจีนไว้ผมอ้วนเตี้ย แลเห็นข้างรถม้าก็นอนทอดกายด้วยซากศพซากหนึ่งดูจากซากศพที่ค่อยๆหดเล็กลงแสดงว่าหลวงจีนไว้ผมอ้วนเตี้ยใช้วิชาโกบักชิวมือไม้ผุอันเลื่องชื่อปลิดชีวิตพ่อค้าวานิชผู้นี้ ศพตายซากพิษช้อนตาขึ้น พบว่าผู้วิเศษไม้ผุแพ้ให้ ก้มกายลงตรวจดูซากม้าที่นอนตายอยู่ข้างทาง รอยยิ้มที่ประดับอยู่บนใบหน้าตลอดเวลาสลายคลาย เท้าทั้งสี่ของม้าตัวนั้นคุกไปเบื้องหน้าหัวม้าแหลกสลาย แม้แต่คอม้าก็หักสะบั้น ศพตายซากพิษเป็นยอดฝีมือบูลิมความคมกล้าของสายตาสุดที่ผู้คนธรรมดาจะเปรียบติด มองปราดเดี่ยวก็ทราบว่า ม้าตัวนี้อยู่ระหว่างห่อตะบึงถูกคนใช้พลังฝ่ามือกล้าแข็งกระแทกเสียชีวิต เพราะเหตุนี้ทราบว่าผู้เศษไม้ผุไฉนพินิจพิจารณาซากม้ากล่าวเสียงเย็นชา แพ้เฮียนี่ ผู้เศษไม้ผุแพ้ให้ยืดตัวตรง ใบหน้าปรากฏรอยยิ้มขึ้นอีกครากล่าวว่า นี่เป็นการลงมือของดาบมารจอมพลังงุ้ยป่าเทียน ท่านทราบได้อย่างไรว่าไม่ใช่การลงมือของยอดฝีมือชาวบุริมอื่น ซุ้มเสียงมันเย็นชากระด้างจนผู้คนรู้สึกไม่ใช่คำถามกลับคล้ายกำลังทุ่มเถียงกับผู้วิเศษไม้ผูก็มิปาน แต่ผู้วิเศษไม้ผูล่วงรู้นิสัยใจคอศพตายซากพิษเป็นอย่างดี ไม่นำผ่ามาปราลมยังคงกล่าวยังยิ้มแย้ม น้องแซ่หึงอ้วงดูจากตำแหน่งที่ม้าตัวนี้ถูกฝ่ามือแสดงว่าผู้ลงมือสูงกว่าท่านครึ่งศีรษะและจากบาดแผลของมัน ดูออกว่าฝ่ามือคนผู้นั้นไม่เล็กกว่าหัวม้า เงยหน้ามองศพตายซากพิษเอ่ยสืบต่อ ลองคิดดูผู้ที่ร่างสูงใหญ่ปานนี้ฝ่ามือใหญ่โตเช่นนี้กระแสพลังกล้าแข็งปานนี้ นอกจากงุ้ยป่าเทียนยังมีผู้ใดอีก ศพตายซากพิษกล่าวอีกเสียงเย็นชา นับว่าท่านคาดเดาถูกต้อง แต่เราขบคิดไม่เข้าใจว่างุ้ยป่าเทียนอยู่ดีๆไฉนปิดชีวิตม้าตัวนี้ พวกเราไม่ต้องเปลืองเรี่ยวแรงสมองขบคิดแล้วรอจนพบพามงุ้ยเฮียย่อมเข้าใจเอง ผู้วิเศษไม้ผุหัวเราะฮาฮากล่าวว่า น้องแซ่หึงอ้วงผู้อื่นบอกว่าคนที่ไม่ใช้สมองจะอ้วนได้โดยง่ายท่านไม่ยอมใช้สมองครุ่นคิดตลอดมาไหนยิ่งมายิ่งผอมหรือ แพ้เฮียท่านยายต้องล้อเราเล่นท่านก็ทราบดีว่า เกียงซีกงลมปราณศพไตซากของเรายิ่งฝึกปรือลึกล้ำยิ่งผายผอม แต่มือไม้ผูกของท่านเป็นนายกลับยิ่งฝึกปรือยิ่งอ้วนฉุ ผู้วิเศษไม้ผูกกล่าวอย่างยิ้มแย้ม เพราะเหตุนี้เราจึงพยายามใช้สมองเพื่อไม่ให้เนื้อที่ท้องห้อยถึงพื้นเรารู้สึกสำนึกเสียใจที่ฝึกปรือวิชามือไม้ผูกเกรงเลือดลมทั่วทั้งร่างมาที่ท้องจนหมดสิ้น เราใหญ่ไม่ใช่ยิ่งสำนึกเสียใจกว่าผลจากการฝึกปรือลมปราณศพตายซาก20 ปีกลับกลายเป็นลักษณะที่ไม่คล้ายผู้คนไม่ละไม้ภูตผี สายตายามกวาดมองเห็นซากศพพ่อค้ากลางโขนทั้งดำทั้งแห้งกลาง ย่นย่อเหลือท่อนหนึ่งคล้ายไม้ผูกก็มิปานจึงกล่าวเสียงเย็นชา แพ้เฮียวิชามือไม้ผูกของท่านคงฝึกปรือถึงขั้นที่9แล้วกระมัง ผู้วิเศษไม้ผูกผงกศีรษะหมายตอบคำแต่แล้วคล้ายได้ยินอันใดเปือนหน้าไปอย่างไร่นาข้างทางกล่าวว่า น้องแซ่หึงอ้วงท่านได้ยินอันใดหรือไม่ ศพตายซากพิษเงี่ยหูสดับฟังได้ยินในไร่นาข้างทางมาเกิดเสียงครางอย่างแผ่วเบาดวงตามันพันสาประกายวูบกล่าวว่า มีคนอยู่ วาจาเพิ่งเปล่งจากปากผู้วิเศษไม้ผูกพันลอยตัวขึ้นหมุนคว้างไปอย่างทิศทางต้นเสียงผู้วิเศษไม้ผูกทั้งอ้วนทั้งเตี้ยท้องนูนแทบห้อยถึงหัวเข่าแต่พอลอยตัวขึ้นความรวดเร็วของท่าร่างความหมดจดของปฏิกิริยาสุดที่คนอ้วนธรรมดาจะกระทำได้ ศพตายซากพิษจับจ้องมองร่างที่หมุนคว้างดุจหอยทากของมันคุ้นคิดขึ้น มันฝึกปรือวิชาเทียนตีจ้วงฟ้าดินหมุนวนของฝ่ายธรรมจนถึงจุดสูงสุดแล้วไม่น่าเราสามารถจัดอยู่อันดับ3ใน9มัจจุมาร ลมปราณศพตายซากของเรากลับหยุดนิ่งที่จุดจุดหนึ่งภายใน1 ปีนี้หากไม่สอหาซากศพ100ซากเปลี่ยนเชื้อพลังศพใหม่ต้องถูกพิษภายในจู่โจมจิตใจ ขบคิดถึงตอนนี้เหลือบเห็นผู้วิเศษไม้ผุหนีบร่ามคนผู้หนึ่งพลิ้วปรากลับมา ผู้วิเศษไม้ผุวางร่างคนนั้นลงกับพื้นยิ้มพลางกล่าวว่า น้องเรารู้จักเด็กน้อยนี้หรือไม่ศพตายซากพิษเห็นคนบนพื้นเป็นเด็กหนุ่มร่างชุ่มโชกด้วยโลหิต เนื่องเพราะใบหน้าถูกดินโคลนในไร่นาและโลหิตที่ทะลักจากปากกลบบดบังไม่อาจเห็นโฉมหน้าชัดตาจึงกล่าวเราไม่รู้จักผู้วิเศษไม้ผูกยื่นมือลูบคลำทรวงอกเด็กหนุ่มนั้นกล่าวอย่างสงสัยใจ ประหลาดแท้มันถูกพลังก้าวมหากาฬของนักศึกษาขุยทองล้อซีทำร้ายไฉนยังมีชีวิตรอดได้ ล้อซีถือดีที่มีหน้าขาวเกลี้ยงเกลาเกาะแก่และลืมสตรีไม่ยอมฝึกปรือฝีมือพลังก้าวมหาการอะไรนั่นแม้เป็นไม้ตายของสำนักเทียนซัวภาคเหนือแต่มันฝึกปรือได้เพียง6ส่วนไหนเลยปิดชีวิตผู้คนได้ฮ่าฮ่าเราทราบว่าท่านไม่ถูกคอกับล้อซี ศพตายซากพิษกล่าวเสียงเย็นชา เราคิดใคร่ถลกหนังมันกลืนกินลงท้องทั้งเป็น ด้วยพลังฝีมือของมันไม่บังควรจัดอยู่อันดับ7ใน9มัจจุมาร ล้อซีไม่รักดีจริงๆมันชมชอบเปรียบสตรีเป็นบุปผาระบุว่าตัวเองเป็นคนรักบุปผาครานี้หลังจากกำจัดเทคลือปัญญาบารมี เราจะเตะมันออกจากทำเนียบเก้ามัจจุมาร สมควรทำเช่นนี้แต่แรกแล้ว ผู้วิเศษไม้ผุยิ้มเล็กน้อย ก้มศีรษะลงตรวจดูอาการบาดเจ็บของเด็กหนุ่มชั่วครู่จึงเงยหน้าขึ้นกล่าวว่า ประหลาดแท้ล้อซีครานี้ไฉนไม่ใช้ขุยทองมิหนำซ้ำเด็กน้อยนี่ หลังจากรับบาดเจ็บค่อยพบพานมัน วาจาประดานี้กระตุ้นความสนใจของศพตายซากพิษ มันเนื่องเพราะฝึกปรือลมปราณศพตายซากเขาทั้งสองไม่สามารถงอพับ ได้แต่โน้มกายลงตรวจดู ชมดูชั่วขณะจึงกล่าว แพ้เฮียกล่าวได้ไม่ผิดเด็กน้อยนี่หลังจากได้รับบาดเจ็บจึงพบพานล้อซีมิหนำซ้ำมันคล้ายถูกพันธนาการบนข้อมือถูกลวดเหล็กขูดเป็นบาดแผล เอ่ยถึงตอนนี้เหลือบเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าผู้เศษไม้ผุยิ่งมายิ่งขยายกว้างท้องที่นูนออกมากระเพื่อมขึ้นลงค่อยๆยุบลงไป ศพตายซากพิษหน้าแปรเปลี่ยนไปยืดตัวลุกขึ้นในเสียงกระดิ่งดังติ่งถอยปราดไปแปะเชี่ยกล่าวเสียงเย็นชา แพ้เฮียท่านคิดทำอย่างไร ผู้เศษไม้ผูกกล่าวยิ้มแย้ม ท่านเข้าใจว่าเราเกณฑ์กำลังภายในตระเตรียมลงมือต่อท่านหรือว่าไม่ใช่น้องเราเข้าใจผิดแล้วเราคิดกระจัดพิษเย็นภายในกายเด็กน้อยนี่ พวกเราเก้ามัจจุมารรู้จักแต่ฆ่าคนไหนเลยเคยคิดช่วยคนหรือ เราที่ช่วยคนเพียงคิดสอบถามเรื่องราวบางประการจากมันหรือท่านไม่คิดใคร่ทราบว่าดาบมารจอมพลังฉะไหนอยู่ร่วมกับนักศึกษาขุยทองมีข้อตกลงใจกับนางอสรพิษแป้หลีหวยหรือไม่ แล้วจะเป็นไร ผู้เศษไม้ผุอธิบายว่า ครานี้ผนึกกำลังพวกเราทั้ง10ย่อมสามารถปิดชีวิตเทคลือปัญญาบารมีช่วงชิงไทเอี้ยงจินเก้ยบันทึกสุริยัน ที่มันได้จากถ้ำลับภูเขาเชี่ยงแป๊ขอเพียงฝึกปรือหลักวิชาในบันทึกสุริยันจะได้เป็นยอดคนที่หนึ่งแห่งแผ่นดินมีร่างกายคงกับพันอมตะ หรือท่านคิดฮุบบันทึกสุริยันลืมเลือนคำสั่งลี่ตัวกอพี่ใหญ่แซ่ลี่แล้ว น้ำปรมาจารย์โคมแดงของมันกระเดืองเรื่องลือกว่าเราจริงแต่เราหาเกรงกลัวมันไม่ ศพตายซากพิษแค่เสียงอย่างเย็นชากล่าวว่า แพ้เอียวิชาอ้างเต็งตุ้ยหุ้นโคมแดงล่าวิญญาณ จัดอยู่อันดับหนึ่งในวิชาฝ่ายอธรรมยังไร้กาจกว่า ห้วยเอี้ยซิ่งกงลมปราณเงาโลหิตของลู่เล่ายี่อันดับสองแซ่ลู่ ต่อให้พลังไม้ผูกของท่านฝึกปรือถึง10ส่วนก็ไม่ใช่คู่มือของมัน แต่หากเรียนรู้ไทเอี้ยงกงลมปราณสุริยัน ก็สามารถสะกดข่มวิชาโคมแดงล่าวิญญาณขอเพียงได้รับบันทึกสุริยันสภาพการจะผิดแผกแตกต่าง ท่านมีเจตนาอย่างไรกันแน่ ขอเพียงพวกเราสามารถผนึกรวมกำลังกว่า3คนขึ้นไป ต้องสามารถช่วงชิงบันทึกสุริยันมาเมื่อถึงเวลานั้นจะฝึกปรือร่วมกันเป็นยอดฝีมือไร้เทียมทาน ศพตายซากพิษฉุกใจคิดกล่าวว่า เจตนาของแพ้เฮียต้องการรวมกำลังกับเราหรือ มิผิดท่านเห็นเป็นอย่างไร ฟังจากปากคำของท่านคล้ายสอบพบคนร่วมมือได้แล้วมันเป็นใคร ท่านไม่ต้องสนใจว่ามันเป็นใครเราเพียงถามว่าท่านรับปากร่วมมือกับพวกเราจัดการผู้อื่นหรือไม่ ศพตายซากพิษหน้าเคร่งเครียดเย็นชาเงียบงันไม่กล่าววาจามิทราบคุณคิดอันใดผู้วิเศษไม้ผูกกล่าวอีกว่า น้องเราควรทราบว่าปรมาจารย์โคมแดนลียงและอสูรเงาโลหิตลู่เฮา ล้วนมีจิตคิดเป็นอื่นรอจนปิดชีวิตเทคหรือปัญญาบารมีจะฮุบบันทึกสุริยันไว้ท่านหากอยู่โดดเดี่ยวลำพังต้องถูกพวกมันกำจัดทิ้ง ศพตายซากพิษพันกล่าวว่า เราตกลงร่วมมือกับท่าน ประเสริฐมากแบบนี้จะชุบชีวิตเด็กน้อยนี้คืนมาขอให้ท่านพิทักษ์คุ้มครองอยู่ด้านข้าง แพ้เฮียเข้าใจว่าสามารถสืบทราบข่าวคราวเกี่ยวกับดาบมารจอมพลังและพวกจากเด็กน้อยนี้จริงๆหรือ ผู้วิเศษไม้ผูอธิบายว่า เรื่องนี้มีเลสไนเคลือบแฝงสมมุติเช่นด้วยศักดิ์ศรีของดาบมารจอมพลังและนักษาขุยทองฉะไหนลงมือต่อเด็กน้อยนี้ทั้งยังทำลายรถมา ก็กลิ้งดวงตาแล้วเอ่ยสืบต่อ เด็กน้อยนี้แม้เรียนรู้วิชาฝีมือมาบ้างแต่พลังก้าวมหาการเป็นวิชาพิษเย็นต่อให้เป็นยอดฝีมือทั่วไปยังยากต้านทานรับได้เด็กน้อยนี้ไฉนยังไม่เสียชีวิต หากพื้นที่นักศึกษาคุยทองมีเจตนาละเว้นชีวิตมันจึงไม่ลงมืออย่างสุดเรี่ยวแรง ผู้วิเศษไม้ผูกกล่าวยิ้มแย้ม เป็นไปไม่ได้ด้วยนิสัยใจคอนางสาขุยทองมันเมื่อลงมือนอกจากฝ่ายตรงข้ามมีฝีมือสูงเยี่ยมกว่ามิเช่นนั้นมันจะไม่ยอมปล่อยให้ศัตรูมีชีวิตรอดได้เด็กน้อยนี่ที่ไม่เสียชีวิตหนึ่งนั้นอาจมีคนขัดขวาง มิให้มันปิดชีวิตเด็กน้อยนี่สองตอนที่มันลงมือได้รับบาดเจ็บสาหัส หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่า นอกจากนี้ยังมีปัญหามากหลายต้องหาคำตอบจากเด็กน้อยนี่เพื่อเข้าใจสถานการณ์เฉพาะหน้า อย่างรู้ถึงจุดมุ่งหมายของนักศึกษาขุยทองและพวก จบคำสุดนั่งขัดสมาธิลงที่ข้างกายอูห่วมมือหนึ่งทาบกับทรวงอกอีกมือหนึ่งลูบไล้ศีรษะอูห่วมเบาๆศพตายซากพิษยืนหยัดอยู่ห่างวาเศษเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าผู้วิเศษไม้ผุ ยิ่งมายิ่งขยายกว้างท้องนูนสารกระเพื่อมเริ่มยุบเข้าไปทราบว่ามันใช้ลมปราณไม้ผุแล้ว ลมปราณไม้ผุนี่จัดอยู่อันดับ3ใน7ยอดวิชาฝ่ายอธรรมขณะที่ใช้ออกเชื้อโลหิตภายในกายจะผนึกรวมเป็นไฟเย็นผู้ถูกทำร้ายจะถูกแผดเผาดำเกรียมมีสภาพคล้ายไม้ผุท่อนหนึ่ง เนื่องเพราะเชื้อโลหิตภายในกายผนึกเป็นไฟเย็นตอนโคจรลมปราณ กล้ามเนื้อบนรากจะยุบเข้าไปรวมลมปราณอยู่ที่จุดตั้งช้าง ช่วงเวลานี้จะก่อเกิดพลังดึงดูดพิสดารชนิดหนึ่ง สามารถดึงดูดพิษเย็นภายในกายผู้คนที่ถูกพลังฝ่ามือเย็นทำร้ายออกมา ล้อมละลายเป็นเชื้อไฟเย็น แต่ลมปราณไม้ผูยังมีปมเด่นอีกว่า หลังจากดึงดูดพิษพลังเย็นเข้าสู่ร่าง หากคิดลงมือต่อผู้คนก็สามารถใช้พิษเย็น นั้นออกไปโดยไม่ต้องผ่านการหลอมละลายเป็นเชื้อไฟเย็นจากจุดตังช่าง เพราะเหตุนี้ผู้วิเศษไม้ผูจึงกล้าโคจรลมปราณดึงดูดพิษเย็นจากร่างอู่ห่วมต่อหน้าของศพตายซากพิษ ศพตายซากพิษไม่ทราบปมเด่นของลมปราณไม้ผุครุ่นคิดในใจ ตอนนี้เราหากลงมืออย่างกระทันหันตะกุยแป๊ะกุ๊กเหี่ยว กรงเล็บกระดูกขาวใส่มันต้องตกตายภายใต้กรงเล็บเราเท่ากับขจัดเพศภัยไป มันสืบเท้าไปสองก้าวขณะจะลงมือพลันเห็นมุมปากผู้วิเศษไม้ผุยังประดับด้วยรอยยิ้มต้องฉุกจิตขึ้น ผู้วิเศษไม้ผุเฮเฮฮาฮาตลอดวันคล้ายเป็นคนไร้ปัญญาความคิด แท้จริงก่อกลิ้งเจ้าเล่ห์ยิ่งมันเมื่อกล้าโคจรลมปราณรักษาบาดเจ็บผู้คนต่อหน้าเราย่อมมีแผนป้องกันเราประทุษร้าย เราหากลงมือโดยพละการอาจเสียชีวิตภายใต้ลมปราณไม้ผูกของมัน พอได้คิดล่าถอยกลับมายังตำแหน่งเดิมช้าๆคุณคิดถึงเรื่องราวมากหลาย อาศัยก้าวมัจจุมารมิว่าผู้ใดก็ไม่ใช่คู่มือหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมีแต่ผู้มันหากผนึกกำลังกันก็สามารถเหนือล้ำกว่าหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมี การก่อนพวกมันไม่ทำเช่นนี้เนื่องเพราะก้าวมัจจุมารล้วนมีความคิดเป็นอื่น ทราบดีว่าหากกุ้มรุมหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมีต่อให้สามารถกำจัดฝ่ายตรงข้ามพวกมันก็ต้องบาดเจ็บล้มตายกว่าครึ่งดังนั้นไม่ว่าผู้ใดก็ไม่คิดลงมืออย่างสุดกำลัง คราครั้งนี้อสูรเงาโลหิตส่งข่าวนัดแนะพวกมันรุดมา จึงกำชับเป็นพิเศษว่าให้ทั้งหมดลงมืออย่างสุดเรี่ยวแรงกำจัดหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมีให้จงได้ ไม่เช่นนั้นภายใน1 ปีนี้รอจดหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมี ฝึกปรือลมปราณสุริยันสำเร็จก็จะถึงวาระสุดท้ายของก้าวมัจจุมารแล้ว เพื่อการอยู่รอดของก้าวมัจจุมารและสืบเนื่องจากบันทึกสุริยัน ก้าวมัจจุมารจึงเดินทางมายังหมู่บ้านเมฆเหลวตามคำชักชวนของอสูรเงาโลหิต อสูรเงาโลหิตสืบทราบว่าบักเอียสือเมืองห้างจิ๋วเป็นสหายสนิทของหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมี จึงกล้าโกมตัวบักเอียสือมาทิ้งเบาะแส ล่อลวงหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมีมายังเมืองกีเหงเพื่อกุ้มรุมทำร้ายในระหว่างทาง ศพตายซากพิษตอนแรกเข้าใจว่าครานี้ขอเพียงกำจัดหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมีพวกมันก็สามารถอาละวาดทั้งแผ่นดินปราศจากคู่มือต้านติดอีก หลังจากที่ผู้วิเศษไม้ผุอธิบายเบื้องหลังของเรื่องนี้มันเพิ่งล่วงรู้จิตเจตนาปรมาจารย์โคมแดงอสูรเงาโลหิตและพวกฉุกคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้สามารถผันแปรสถานการณ์ของวงนักเลง ยามนั้นข้างหูแว่วเสียงหัวเราะดังยาวนานผู้วิเศษไม้ผูกกล่าวว่า น้องเราท่านคุณคิดอันใดหรือ ศพตายซากพิสถานจากผวังครุ่นคิดพบว่าผู้วิเศษไม้ผุยืนอยู่เบื้องหน้าจึงกล่าว แพ้เฮียโคจรลมปราณเสร็จสิ้นแล้วหรือ เราให้ท่านพิทักษ์คุ้มครองให้กับเราท่านกลับยืนตะลึงลางกับที่หากแม้มียอดฝีมือฝ่ายธรรมะผ่านทางมา ชีวิตเรายังไม่ใช่จบสิ้นในเงื้อมือท่าน ศพตายซากพิษฝืนยิ้มพลางกล่าวว่า เป็นไปไม่ได้ตอนที่เราหลับไหลยังอยู่ในท่ายืนหากมีคนผ่านทางมา เราต้องล่วงรู้ หยุดเล็กน้อยจึงหันเหหัวเรื่องว่าแพ้เฮียอาการบอบช้ำของเด็กน้อยนี่ เด็กน้อยนี่แม้รับบอบช้ำไม่สาหัสนักแต่สมองได้รับความกระทบกระเทือนเกรงว่าสติสัมปชัญญะเลอะเลือนไม่แจ่มใส สอบถามไม่ได้ความในใด ศพตายซากพิษกล่าวเสียงเย็นชา อย่างนั้นทิ้งมันไว้ที่นี้เถอะอย่าได้เปลืองเวลาอีกแล้ว ไม่เราจะหาทางช่วยเหลือมันฟื้นคืนสติน้องเราล่วงหน้าไปยังหมู่บ้านเมฆเหลวครึ่งชั่วยามให้หลังไม่ว่าเราถามไถ่ได้เบาะแสใดหรือไม่จะติดตามไปสมทบ แพ้เฮียเมื่อกล่าวเช่นนี้เราจะเร่งรถไปยังหมู่บ้านเมฆเหลวก่อน ผู้วิเศษไม้ผูกกำชับว่า น้องเราจดจำไว้อย่าได้แพร่งพรายข้อตกลงของพวกเราต่อบุคคลที่สามเด็ดขาด แพ้เฮียวางใจเรายังไม่ทราบว่าผู้ร่วมมืออีกคนหนึ่งเป็นใคร หากบ่งบอกออกไปยังไม่ใช่แสหาความยุ่งยากใส่ตัว ฮ่าฮ่าน้องเราอยู่ร่วมกับเรานับว่ายิ่งมายิ่งชาญฉลาดแล้ว ในเสียงหัวร่อศพตายซากพิษกระโดดปราดขึ้นประสานกับเสียงกระดิ่งดังระรัว ร่างผอมสูงแข็งทื่อของมันค่อยๆหายไปลับกับม่านวิกาล วิเศษไม้ผูรอจนศพตายซากพิษจากไปค่อยสาวเท้าถึงข้างกายหูห่วม ก้มกายลงสำรวจมอง แลเห็นอูห่วมหลับตาพริมลมหายใจสม่ำเสมอมุมปากของมันปรากฏรอยยิ้มขึ้นอีกครายื่นมืออวบหนาเช็ดคราบดินโคลนบนใบหน้าอูห่วมพึมพำว่า ส่วนศาสตร์โครงกระดูกของเด็กน้อยนี่ประเสริฐเลิศอย่างที่เราไม่เคยพบผ่านมาก่อนต่อให้มันรับบาดเจ็บภายนอกอย่างสาหัสทั้งยังถูกพลังก้ามหาการกระแทกใส่ยังไม่ได้รับบอบช้ำภายในหากแม้เรารับมันเป็นศิษย์เท่ากับมีทายาทรั้งตำแหน่งยอดคนที่หนึ่งแห่งแผ่นดิน ที่แท้ตอนมันโคจรลมปราณ ดึงดูดพิษเย็นภายในกายอูห่วมพบว่าอูห่วมปรับพื้นฐานกำลังภายในอย่างลึกล้ำมีส่วนศาสตร์โครงกระดูกประเสริฐเลิศกว่าผู้คนธรรมดามากนัก ผลจากการตรวจตราพบว่าอูห่วมแม้รับบาดแผลภายนอกเวอร์วะเลือดเนื้อผนึกแข็งตัวแต่ไม่กระทบกระเทือนถึงอวัยวะภายในกระดูกเส้นเอ็นคงลักษณะเดิม จึงบังเกิดความคิดรับอู่ห่วมเป็นศิษย์ขึ้น ผู้วิเศษไม้ผุจัดอยู่อันดับ3ใน9มัจจุมารมีว่าสายตาประสบการณ์ความคิดอ่านล้วนเหนือกว่าผู้คนอีก7คนมากนัก เพียงแต่ลมปราณไม้ผูกของมันจัดอยู่อันดับ3ใน7ยอดวิชาฝ่ายอธรรมจึงถูกจัดอยู่ใต้ปรมาจารย์โคมแดงลียงและศูนย์เงาโลหิตลู่เฮา ผู้วิเศษไม้ผูกมีจิตทะเยอทะยานคิดเหนือล้ำกว่าปรมาจารย์โคมแดงและศูนย์เงาโลหิตเป็นราชันในหมู่มาร ครั้งนี้อสูรเงาโลหิตนัดแนะเก้ามัจจุมารผนึกรวมกำลังเพื่อกำจัดหลวงจีนวิเศษปัญญาบารมีผู้วิเศษไม้ผุจึงวางแผนอาศัยโอกาสนี้บรรลุถึงจุดมุ่งหมายของตน มันคิดรวมกำลังผู้คนหลายคนกำจัดปรมาจารย์โคมแดงและอสูรเงาโลหิตหลังจากนั้นค่อยปิดชีวิตผู้คนที่ถูกมันหลอกใช้คุบบันทึกสุริยันไว้เร้นกายฝึกปรือในบ้านของญาติห่างๆผู้หนึ่ง ญาติห่างๆของมันเป็นพ่อค้าวานิชพำนักในเมืองห้างจิ๋วย่อมไม่ถูกผู้คนพบเห็นมิคาดมันกลับพบผ่านอู่ห่วมในระหว่างทาง สืบทราบว่าดาบมารจอมพลัง นางสาขุยทองและนางอสรพิษลอบรวมกำลังกันมันเห็นว่าดาบมารจอมพลังสมองโง่ทึบ นางอสรพิษร้อนร่านนางสาขุยทองมักมาบกามคุณคงไม่มีความสำเร็จใดเพียงไม่ทราบเบื้องหลังมันสามยังมีผู้วางแผนอื่นอีกหรือไม่ ดังนั้นผู้วิเศษไม้ผูรู้สึกว่าการที่มันช่วยเหลืออู่ห่วมมีประโยชน์2ประการหนึ่งนั้นสามารถสืบสาวเบาะแสเกี่ยวกับดาบมารจอมพลังและพวกจากปากคำอู่ห่วม2อู่ห่วมมีส่วนสัตว์โครงกระดูกประเสริฐเลิศล้ำหากรับไว้เป็นศิษย์ภายใน5 ปีจะเป็นผู้ช่วยอันยิ่งใหญ่ของมัน เพราะเหตุนี้มันจึงขับไล่ศพตายซากพิษไปปิดสกัดจุดหลับของอู่ห่วมตราเตรียมเคลื่อนย้ายไปสถานที่อื่น ผู้วิเศษไม้ผูกพันรวบร่างอู่ห่วมขึ้นยัดเยียดไปในรถม้าคันที่พ่อค้ากลางคนโดยสารมา ตัวเองกระโดดขึ้นบนที่นั่งสาถีควบขับสู่เมืองห้างจิ๋ว เสียงล้อรถเพิ่งด่างทุ่งนาที่ไกลตาหลังหุ่นไล่กาที่จัดทำจากหญ้าฟางศีรษะสวมหมวกปีกคุมเสื้อกล้ามกล้าปรากฏเงาร่างผอมสูงสายหนึ่งขึ้น มันคือศพตายซากพิษหึงอ้วงโค้ง ศพตายซากพิษถอนเท้าทั้งสองขึ้นจากดินโคลนกระโดดลงบนทางหลวงจับจ้องมองรถม้าที่เคลื่อนห่างหายไปกล่าวเสียงเย็นชา แพ้ให้ท่านอวดตัวว่าชาญฉลาดครั้งนี้จะให้ท่านพลาดท่าเสียทีในเงื้อมือเรา ซุ้มเสียงมันทั้งแผ่วทุ้มทั้งเย็นชาคล้ายลมสลาตันยามค่ำคืนชวนให้ผู้รับฟังขวัญสั่นสะท้าน ศพตายซากพิษกล่าวจบคำซุกเก็บกระดิ่งในมือไว้ในอกเสื้อกระโดดตามติดอยู่หลังรถม้าทอดระยะห่างประมาณ3 วา มันม้วนซุกเก็บกระดิ่งไว้ยามกระโดดปราดจึงปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติร่องรอยไม่ถูกผู้พิเศษไม้ผูกพบเห็น ติดตามประมาณชั่วน้ำเดือดพันเห็นรถม้าเบื้องหน้าชะลอความเร็วลงสร้างความระแวงสงสัยแก่มันคำนึงขึ้นผู้พิเศษไม้ผูกไฉนชะลอความเร็วลงหรือพบว่าเราติดตามอยู่ด้านหลัง ความคิดมิทันสิ้นสุดในม่านวิกาลที่ไกลตาปรากฏโคมแดง3 จุดขึ้นลอยพลิ้วมาตามสายลม ศพตายซากพิษเข้าใจในบัดดล ที่แท้ปรมาจารย์โคมแดงลี่เล่าตัวมาแล้วไม่น่าเล่าผู้พิเศษไม้ผูกจึงชะลอความเร็วของรถม้าลงคงคิดซุกซ่อนเด็กน้อยนั้นไว้ ในความคาดคิดของมันผู้พิเศษไม้ผูกที่ยื่นมือช่วยเหลืออูห่วมคงสืบเนื่องจากอูห่วมสามารถอำนวยประโยชน์แก่ผู้พิเศษไม้ผูกดังนั้นมันไม่เดินเข้าเมืองเกเหงซุ่มซ่อนสังเกตการ โคมแดงทั้ง3 จุดเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วเพียงชั่วพริบตาก็บรรลุถึงหน้ารถพันหยุดยั้งลง ศพตายซากพิขบคิดในใจ ต่อให้ผู้พิเศษไม้ผูกซุกซ่อนเด็กน้อยนั้นไว้ไม่ทราบจะอธิบายสาเหตุที่ย้อนกลับต่อลี้เล่าตัวอย่างไร ความคิดพึ่งวูบโคมแดงทั้ง3 จุดพลันเคลื่อนมาทางด้านนี้ดุจเหินบิน ศพตายซากพิษงงงานวูบมิทราบปรมาจารย์โคมแดงจะไหนไม่สอบถามผู้พิเศษไม้ผุกับรุดหน้าสืบต่อตอนนี้มันห่างจากรถม้าประมาณ3 วาเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปรมาจารย์โคมแดง พันหงายร่างไปด้านหลังแนบติดกับพื้นผิวดินมุดปราดเข้าทุ่งนาข้างทางดุจอสรพิษตัวหนึ่ง ศพตายซากพิษทราบดีว่าในทุ่งนาเต็มไปด้วยดินโคลนหากมันนอนทอดกายลงไปร่างกายจะแปะเปื้อนดินโคลนดังนั้นใช้สองมือยันพื้นปิดกั้นลมหายใจไว้ มีค่าเพิ่งซุกซ่อนกายได้ยินปรมาจารย์โคมแดงร้องเรียกแต่ไกล น้องแซ่หึงอ้วงศพตายซากพิษ อึงห่วงโค้งใจหายวาบเป็นปรมาจารย์โคมแดงพบเห็นมันหรือผู้วิเศษไม้ผูบอกว่ามันซุกซ่อนอยู่ละแวกใกล้เคียง ยามแตกตื่นตระหนก ถึงกับคิดปรากฏกายแต่แล้วยังคงซุกซ่อนกายสืบต่อลีตามองขึ้นไป แลเห็นปรมาจารย์โคมแดงปลิวปาดมาพุ่งผ่านข้างกายมันไปอย่างรวดเร็ว ปริบตาที่พุ่งผ่านไป เห็นปรมาจารย์โคมแดง ยังสวมใส่ชุดดำ ศีรษะและสองไหล่ทูนตะเกียงสีแดง โตเท่ากำปั้นข้างละดวง ตะเกียงทั้งสามดวงไม่ได้ใช้เชือกผูกติดกับร่าง แต่ต่อให้ถ้าร่างมันรวดเร็วปานใด ยังคงแนบติดกับร่างไม่หล่นลงมา รอคอยชั่วขณะศพตายซากพิษค่อยเงยหน้าขึ้น กวาดตาไปยังทางหลวง ไม่เห็นโคมแดงจึงดีดกายขึ้นกระโดดลงบนทางหลวง รถม้าคันนั้นยังจอดอยู่ที่เดิม ไม่ควบขับสืบต่อ ศพตายซากพิษไม่อาจข่มความสงสัยใจใครอยากรู้ กระโดดปราดไปยังรถม้าตระเติมเผชิญหน้ากับผู้วิเศษไม้ผุ เมื่อมารู้ถึงหน้ารถกับเห็นบนที่นั่งสารถี ปรากฏซากศพซากหนึ่งพิงผนังรถ ม้าเทียมรถยังหยุดนิ่งกับที่ ศพตายซากพิษงงงันวูบค่อยประคองซากศพนั้นขึ้น เพิ่งพบว่าผู้ตายเป็นสารถีประจำรถที่ถูกมันใช้กรงเล็บกระดูกขาวตะกุยเสียชีวิตแต่แรก มันวางซากศพลง กระโดดถึงข้างประตูรถ เปิดประตูรถออก ภายในรถเวิ้งว่างเปล่า ผู้วิเศษไม้ผูและอูห่วมมิทราบไปที่ใดแล้ว ศพตายซากพิษเพิ่งทราบว่าถูกผู้วิเศษไม้ผุกลั่นแกล้งใบหน้าแปรเปลี่ยนตลอดเวลา เส้นเอ็นบนใบหน้าพองโต ตาสาดประกายโหดเหี้ยมอำมหิต มันพลันปิดประตูรถอย่างหนักหน่วง ร่างแข็งทื่อโผพุ่งขึ้น กางนิ้วทั้ง10ถมลงบนหลังม้าเทียมรถ ปักเล็บเข้าไปอย่างดุดัน ม้าเทียมรถได้รับการเลี้ยงดูจึงเชื่องซื่อ หากไม่มีคนขับขี่ก็หยุดนิ่งกับที่มิคาดกลับกลายเป็นเป้าหมายระบายโทสะของศพตายซากพิษ นิ้วทั้ง10ของศพตายซากพิษ พอปากใส่หัวม้าไม่รอให้ม้าส่งเสียงแผดร้อง ก็อ้าปาก เผยเห็นเขี้ยวขาวแวววาวก้มกายลง ดูดมันสมองม้า พฤติการอันบ้าคลั่งหากถูกผู้คนพบเห็นคงขู่ขวัญผู้คนจนฝ่อตาย รอจนซากม้าล้มลงกับพื้นศพตายซากพิษก็ยืดตัวตรง เช็ดเลือดม้าที่มุมปาก นึกทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมา ตามเจตนารมณ์ของผู้วิเศษไม้ผุคงคิดอาศัยซากศพสาถีการแกล้งมัน คิดไม่ถึงประจวบกับพบผ่านปรมาจารย์โคมแดงผ่านทางมา ปรมาจารย์โคมแดง พอเห็นสภาพการตายของสารถีย่อมเข้าใจว่าศพตายซากพิษปิดศีรษะศัตรู ระหว่างที่รถกำลังแล่นตะบึง จึงรุดมาสืบเสาะ ขบคิดถึงตอนนี้ขบเคี้ยวเกี้ยวฝันกล่าวว่า ผู้วิเศษไม้ผูสักวันหนึ่งเราจะให้ท่านเป็นเช่นม้าตัวนี้ ดูดดื่มมันสมองของท่าน จบคำล้วงกระดิ่งคล้องลงบนคอ กูร้องเสียงเกรี้ยวกราดกระโดดปราดไปยังเมืองเกียหิง ศพตายซากพิษเพิ่งจากไป ผู้วิเศษไม้ผูก็หนีผู้ร่างอู่ห่วม มุดปราดออกจากใต้ท้องรถพึมพำว่า ศพตายซากพิษหาคิดหักล้างปัญญากับเรา